Did you get ready in the dark or something? 'Cause you look like a beautiful nightmare.
สวัสดีครับผม เอ็ม ยูสไมล์คาร์ ผมกำลังเดินทางไปกรุงเทพภารกิจครั้งนี้ผมจะไปอยู่กรุงเทพเจ็ดวันครับขับรถ honda civic FC จากสุราษฎร์ขึ้นกรุงเทพก่อนเดินทางนะครับเดี๋ยวเชื่อมบลูทูธกันก่อนเลยเวลาที่โทรศัพท์มาจะได้รับผ่านพวงมาลัยเซตในเรื่องของที่ชาร์จไฟให้เรียบร้อยน้ำดื่มพร้อมครับกระเป๋าเก็บบัตรไว้ตรงนี้ครับเผื่อเจอตำรวจเรียกตรวจ
Don't judge me.
กระเป๋า รองเท้าแล้วก็โน้ตบุ๊กไว้ด้านหลังน้ำมันเต็มถังมาจากสุราษฎร์ตอนนี้วิ่งมาหนึ่งร้อยแปดสิบ
I just wish you knew.
สามกิโล
That's just
ไปครับเข้าประจวบ
Miss you all day. I need you. I want you.
ฟังก์ชันหนึ่งที่ผมชอบมากๆของ Civic ก็คือการสตาร์ทรถยนต์ ก่อนที่เราจะขึ้นรถนะครับ นี่เรากดสั่งการสตาร์ทได้ก่อนขึ้นไปแอร์จะได้เย็นๆจอดแวะปั๊มครับทานข้าวทานกาแฟ แล้วตอนนี้ก็สั่งการสตาร์ทรถล่วงหน้าครับ ก็คือรถมันยังล็อกอยู่นะครับแล้วก็สตาร์ทเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าแอร์เย็นเจี๊ยบปะ อ่าปลดล็อกง่ายๆสอดมือเข้าไปดึงแค่นี้เองกุญแจก็วางไว้ครับแล้วตอนนี้ก่อนที่จะขับรถอ่ะเราก็ต้องเหยียบเบรกนะครับแล้วก็กดอีกทีนึงปุ่มจะขึ้นสีแดงๆแบบนี้อ่าแน่ตรงเนี้ยรอบเครื่องมันถึงจะขึ้นมาเห็นไหมอันนี้ถึงจะพร้อมขับนะครับตะกี้ถ้าเราไม่มีกุญแจขึ้นมาไว้ในรถนะครับแล้วก็ไม่ได้เหยียบเบรกกดปุ่มตรงนี้อีกทีปุ่มไม่ขึ้นแดงจะขับไม่ได้นะครับขับไม่ได้เลย ฉะนั้นอันเนี้ยมันดีมากตรงที่ว่ารถจอดตากแดดก็สตาร์ทให้แอร์เย็นก่อนเวลาขึ้นรถจะได้ไม่ร้อนนะครับเดินทางคนเดียวนะมันเหงาแต่ถ้ามาเดินทางกับเราอะรับรองว่าฟินนะจ๊ะสามร้อยกว่าโลแล้วแต่สังเกตเข็มน้ำมันไหมโอ้ยังเหลืออยู่เยอะเลยเดี๋ยวเราไปวัดอัตราการสิ้นเปลืองเป๊ะๆที่กรุงเทพกันดีกว่า
Still feel I miss you all day. I need you. I want you. I miss you all day.
ตอนนี้เราอยู่ที่สมุทรปราการแล้วนะครับ รถเยอะมากๆ เดี๋ยวเรามาลองเติมน้ำมันเพื่อคำนวณอัตราการสิ้นเปลืองกัน ทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ครับผม สรุปผลงานครับ ตอนแรกเนี่ยเติมจากสุราษฎร์ธานีนะครับ มาทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ อันนี้คือเต็มถังเด็กปั๊มยัดนิดหน่อยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยวิ่งมาทั้งหมดวันนี้ หกร้อยหกสิบ กิโลเมตรนะครับ แล้วก็มาเติมให้เต็มถังอีกทีหนึ่งที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ
Did you get ready in the dark or something?
หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ
'Cause you look like a beautiful nightmare.
เรามาคำนวณ กันว่าเติมน้ำมันจนเต็มถังเนี่ยกี่ลิตร สามสิบเจ็ดจุดสามสี่
Don't you know?
ลิตรนะครับ เดี๋ยวมาคำนวณกันสำหรับผมเองผมว่ารถใหญ่เครื่อง พันแปดร้อย ขับสนุกสบายแบบนี้ประหยัดน้ำมัน สิบเจ็ด โลลิตร ก็ไม่เลวนะ ก็โอเค
Don't judge me.